สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพรพรพรณลมชาตินักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ทับเ้เลขที่23ค่ะวันนี้นะคะจะมาทำการเฉลยข้อสอบฟิสิกส์เรื่องของไหลเรื่องความร้อนเรื่องฟิสิกส์อะตอมเรื่องฟิสิกส์นิวเคลียร์ค่ะเราไปเริ่มเรื่องแรกกันเลยนะคะเรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของไหลค่ะ ฟองอากาศลอยขึ้นจากก้นทะเลสาบลึก50เมตรเมื่อลอยถึงผิวน้ำจะมีปริมาตรเป็นกี่เท่าของปริมาตรขณะอยู่ก้นทะเลสาบถ้าอุณหภูมิที่ผิวน้ำเท่ากับ30องศาเซลเซียสและอุณหภูมิที่ก้นทะเลสาบเท่ากับ27องศาเซลเซียสกำหนดให้ความดันบรรยากาศที่ผิวน้ำเท่ากับ10ยกกำลัง5ความหนาแน,น่นของน้ำเท่ากับ10ยกกำลัง3ค่ะ โดยจากตัวนะคะเขาให้ความลึกมาค่ะเราจะแทนเป็นตัว h นะคะเท่ากับห0สิเมตรแล้วนะคะเขายังให้อุณหภูมิมาด้วยค่ะแต่ในที่นี้นะคะที่เขาให้อุณหภูมิมาจะยังเป็นในหน่วยขององศาเซลเซียสอยู่นะคะเราก็จะเปลี่ยนค่ะซึ่งเราจะแทนเป็น t หนึ่งเท่ากับ30สิบบวก 273ร้อเท่ากับสามร้อยสเควินค่ะแล้วท2ของเรานะคะจะเป็น27บวก273เท่ากับ300เควินค่ะแล้วเขานะคะก็ยังให้ความดันบรรยากาศที่ผิวน้ำมานะคะเราจะแทนเป็น P1 ค่ะเท่ากับ10ยกกำลัง5แล้วก็ความหนาแน่นของน้ำเป็นโลนะคะ สิยกกำลังสามนะคะเรานะคะจะใช้สูตรนะคะ p 1 v 1ส่วน t 1เท่ากับ p 2 v 2ส่วน t 2ค่ะซึ่งจากาสมการที่เราจะมาใช้แก้โจทย์ปัญหานะคะยังไม่มี p 2นะคะเราจะมาหา p 2นะคะดยจะใช้สูตรนะคะหา 2เท่ากับ p 0บวก lo ch ค่ะเดี๋ยวเรามาหาที p 2กันนะคะอ่า p 0นเนี่ยนะคะเราจะให้เป็น10บกำลัง5นะคะนั่นก็คือความดันที่ผิวน้ำนะคะแล้วก็โ o นะคะที่ให้มา10ยกกำลัง3 g นะคะเราจะให้เป็น10นะคะแล้วก็ h เราก็จะมาแก้กันนะคะบวกตรงนี้นะคะที่เราหาได้นะคะมันจะเท่ากับที่เราไปกดเครื่องคิดเลขมานะคะมันจะเท่ากับห้าแสนนะคะเราก็จะเลื่อนจุดหนึ่งสสามสี่ห้าคูณสิบยกกำลังห้าอย่างนี้ค่ะในรูปของสญญากรวิทยาศาสตร์ค่ะเราก็จะนำมาแทนห้าคูณสิบยกกำลังห้า ก็จะได้ p 2นะคะเท่ากับ6กคูณสิยกกำลังหอย่างนี้เลยค่ะแล้วเราจะนำมาแทนในสูตรนะคะ p ห่งของเรานะคะสิบยกกำลังห v 1ของเรากำลังจะหาแล้วก็ t ห่งของเรานะคะสามูนยค่ะ p 2นะคะที่เราหาเมื่อกี้6แล้วก็ v 2ค่ะกำลังหานะคะ องนะคะจะได้เป็น300ค่ะเดี๋ยวเราจะขอเลื่อนน้องตัวนี้นะคะมาตรงนี้เพราะว่า,วานี่ค่ะแล้วก็จะทำการนะคะย้ายสมการเลยค่ะนั่นก็คือนำตัวแปรนะคะมาไว้ฝั่งด้านซ้ายมือแล้วก็จะค,คูณไข่นะคะตัวเลขหกคูนสิ 10, ยกกำลังห คูณกับ303ส่วนด้วย300คูณ10ยกกำลัง5ค่ะแล้วทีนี้นะคะเราก็จะมาตัดที่ตัวมันเหมือนกัน6คูณ303ซึ่งนะคะเราก็ได้หาคำตอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปกดเครื่องคิดเลขมาค่ะเราก็จะได้คำา ะคะําตอบของเรื่องของไหลของเรานะคะก็เท่ากับ6.06เท่านั่นเองค่ะทุกคนเราไปเรื่องที่2กันเลยค่ะนั่นก็คือเรื่องความร้อนนะคะแก๊สฮีเลียมมีมวลสีกรรมต่อโมนลที่อุณหภูมิ333เควินจะมีอัตราเร็ว RMS เป็นกี่เมตรต่อวินาทีถ้าคิดประมาณว่า R เท่ากับ8จูลต่อโมลเควินนะคะ เราจะใช้นะคะเป็นสูตร V RMS เท่ากับรูทเดี๋ยวเขียนรูทก่อนอ่แปบ๊บนึงนะคะทุกคนรูท t 3 R T ส่วนด้วย m แล้วก็จะแทนเลยนะคะทุกคนแต่ว่าอันดับแรกนะคะเราจะเปลี่ยน m ก่อนเพราะว่า m ในที่นี้เรายังใช้ไม่ได้เราต้องจะหา m สาม m เท่ากับมวลโมเลกุลคูณคูณสิยกกำลังลบสามค่ะมวลมโมเลกุลนะคะในที่นี้เขาให้มาเป็นสรรี่กัมตรงนี้สี่กรัรมต่อโมลก็แทนเลขสีเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเขียนเลขสีใหม่ก่อนนะคะ4ี่คูณสิลบส แบบนี้เลยเราได้ m แล้วนะคะแล้วทีนี้เราก็มาแทนในสูตรเลยค่ะรูทส r ของเรานะคะก็คือที่เขาให้มากำหนดให้นั่นก็คือ8ค่ะแล้วก็ t นะคะเป็นอุณหภูมิสา3ามควินเรียบร้อยนะคะแล้วทีนี้เราก็จะมาะแทนใส่ m m ที่เราหาได้เมื่อกี้นะคะ4คูณ10ยกกำลังลบ3 แล้วก็จะหาค่าค่ะแก้สมการนะคะสี่หนเป็นสี่สี่สองเป็นแปดเลย3ามคูณสองคูณสามสาสามคูณที่นะคะเราจะย้ายตัวนี้ขึ้นมาข้างบนจากที่น้องเป็นลบนะคะยกกำลังน้องจะกลายเป็นบวกค่ะทุกคน10ยกกำลัง3าอย่างนี้เพราะว่าย้ายขึ้นมาแล้วแล้วทีนี้นะคะเราก็ กดเครื่องคิดเลขเลยเก็จะได้เท่ากับ199800 0นะคะพอถอดรูดออกมานะคะจะได้เท่ากับ1413.5เมตรต่อวินาทีค่ะคำตอบของข้อนี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเรื่องความร้อนต่อไปนะคะเป็นเรื่องฟิสิกส์อะตอมค่ะ เป็นที่ทราบกันว่าพลังงานที่จะทำให้ไฮโดรเจนอะตอมแตกเป็นไอออนคือ1 3 6อิกอรอนโวลต์จากค่านี้จงคำนวณหาความยาวคลื่นที่ยาวที่สุดของสเปกตรัมในอนุกรมบันเมอร์โดยกำหนดให้นะคะ h ของเรา6.6คูณ10ยกกำลังลบ34และให้ c มานะคะก็คือ3คูณ10ยกกำลัง8 แล้วก็ให้ e มาอิเล็กตรอนนั่นเอง1.6คูณ10ยกกำลังลบ19นะคะเรานะคะก็จะใช้เป็นสูตรดังนี้เลยนะคะเดลต้า e นะคะเท่ากับ s c บวก e ลัมดาค่ะโดยโจทย์ที่เขาถามนะคะตอนนี้นะคะโจทย์ถามความยาวคลื่นที่ยาวที่สุดค่ะโดยเราจะเปลี่ยนให้ลัมดามาฝั่งทางซ้ายมือของเรานะคะแล้วก็ย้ายลงมา ดลต้าอ่าลืมใส่ส่วนนี่ค่ะแล้วทีนี้นะคะเราก็จะแทนค่าตามที่เขาให้มาเลยค่ะเพราะว่าข้อนี้นะคะไม่มีให้เรามาแปลงเป็นอย่างอื่นเลยนะคะก็คือแบบว่าให้มาเลย h ของเรานะคะที่เขาให้มานะคะจะเท่ากับ6 6จุดกคูณสิยกกำลังลบสา่นะคะส่วน c ในที่นี้นะคะก็คือ3าคูณ ยกกำลังแค่ะส่วนด้วย e นะคะ e ของเราก็คืออ e ิเล็กตรอน1.6กคูณ10ยกกำลังลบ19ค่ะเดลตาแล้วก็ขออภัยค่ะแล้วก็เดลตา e นะคะ1นี่ค่ะ13.6นั่นเองค่ะแล้วทีนี้นะคะเราก็จะมาคูณกัน ก็คือเราจะเอา6.6คูณ3นะคะจะได้เท่ากับ19.8ค่ะแล้วทีนี้นะคะเราก็จะเอาเลขยกกำลังมาบวกกันก็จะได้10ยกกำลังลบสา4คูณ18อย่างนี้ค่ะส่วนด้วย2 0 1สิคูณ ยกกำลังลบสิบเก้าเดี๋ยวเรามาทำฝั่งนี้นะคะทุกคนเท่ากับสิบเก้าจุดแปดคูณสิบยกกำลังเมื่อกี้สามสิบสี่เราจะเอามาบวกกับแปดนะคะส่วนด้วยยี่สิบเอ็ด กกำลังลบสิบเก้าค่ะก็จะได้แล้วก็แทนค่าเลยค่ะก็จะได้ลบยี่สิบหกนะคะทุกคนส่วนด้วยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกคูณสิบยกกำลังลบสิบเก้าทีนี้นะคะเราก็จะใช้เครื่องคิดเลขน,นะคะโดยการจะเอาสอิบเก้าจุดแปดหารด้วยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกค่ะก็จะได้เป็น 0.9ค่ะแล้วทีนี้ก็จะเอาเลขยกกำลังมาลบกันค่ะลบลบ19 0.9คูณ10ยกกำลัง7แบบนี้ค่ะทีนี้ก็จะเลื่อนไปจุดหนึ่งน,นะคะก็จะได้9คูณ10ยกกำลัง8 m เรียบร้อยแล้วค่ะข้อนี้ของเรานะคะก็ ต่อไปนะคะเรื่องสุดท้ายนะคะฟิสิกส์นิวเคลียร์ค่ะในการทดลองวัดการสลายตัวของสารกัมมันตรังสีปรากฏว่าได้กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างกัมมันตรังสีที่นับได้ต่อวินาทีกับเวลาเป็นชั่วโมงดังรูปจงหาว่าในตอนแรกมีจำนวนนิวเคลียสของสารกัมมันตรังสีอยู่เท่าใดนะคะอ่าแล้วเขาก็จะให้รูปมาอาน่นี้ โดยนะคะเราจะใช้ส่วนเป็น n, n เท่ากับเลมดา n 0นะคะโดยเขานะคะให้ N มานั่นก็คือ120นั่นเองค่ะแล้วนะคะเขาแต่ว่า,าค่าครึ่งเวลานะคะก็คือครึ่งเวลาจะเป็น ของกำมันตารางสีนะคะก็คือตรงนี้แล้วมันได้เป็นแปดพอดีทีนี้เราก็จะหาทเท่ากับเมื่อกี้ใช่ไหมทีของเราจะเป็นแปดชั่วโมงค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเราต้องหาจากครึ่งเวลาเมื่อกี้ที่เราหามันก็ตรงกับเลขแปดพอดีก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะแล้วทีนี้นะคะส่วน เราจะมาแทนค่าเลยอ่ะ n เท่ากับ120่งร้อเลมดาเราจะหาแลมด้าได้จากอ่าแลมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะเลมด้าเท่ากับ8 8ของเรานะคะก็คืออ่าชั่วโมงเมื่อกี้แล้วทีนี้นะคะตรงนี้เขาบอกว่าต่อวินาทีทีนี้เราต้องทำให้เป็นวินาทีโดยการที่เราจะคูณ 3,600เข้าไปค่ะแล้ว n o ตรงนี้เราจะหานะคะเลมดาของเรานะคะก็คือเขามีค่าให้เราก็คือ0.693ค่ะเดี๋ยวมาแทนใหม่1,2,0่งสอเท่ากับศ6 9 3หารด้วย8ปดคูณสาม เราก็จะมาย้ายข้างกันค่ะแค่คหนึ่งนะคะย้ายข้างปุ๊บ N O เท่ากับ120่งร้สคูณแคูณสามส่วนด้วย0.693ค่ะเรานะคะก็จะกดเครื่องคิดเลขออกมาดูก็กดไว้แล้วค่ะ ก็จะได้เท่ากับนะคะ4.99จุดคูณสิกำลังหกนิวเคลีย์นั่นเองนะคะนิวเคลียสนี่นะคะคำตอบของข้อนี้ของเรานะคะก็ได้เท่ากับเท่านี้นะคะ่ะ